ไปกันที่จังหวัดนครราชสีมาได้มีการติดตามความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ที่ห้องประชุมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นายกิติศักดิ์ธีรวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม รับการสำรวจพื้นที่การจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ของสมาคมพืชสวนโลกระหว่างประเทศ ในระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้รวมทั้งเพื่อติดตามความคืบหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดิน แผนการบริหารจัดการจราจรและการเชื่อมโยงการขนส่งผู้เดินทางพื้นที่ การจัดงาน การสร้างการรับรู้ และการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน แผนงานการจัดทำการบริหารจัดการน้ำรองรับการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกนะคะ Master Plan นะคะ แล้วก็ ธีมนะคะ แล้วก็การขอรับรองตามระเบียบข้อกำหนดขององค์การนิทรรศการนานาชาติหรือว่า บี ไอ อี ค่ะ สำหรับมหกรรมพืชสวนโลกนครราชสีมา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ หรือว่าโคราชเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบเก้า นั้น มีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบ วัน บนพื้นที่สาธารณประโยชน์โคกหนองรังกา ตำบลเทพาลัย อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เนื้อที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่จัดแสดง ห้าร้อยยี่สิบสาม ไร่ แล้วก็พื้นที่จอดรถ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไร่ โคราชเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบเก้า เป็นงานมหกรรมพืชสวนโลกขนาดใหญ่ที่สุดระดับ เอ ไอ หรือว่า เป็นการจัดงานตามแนวความคิดหลักธรรมชาตินะคะ แล้วก็พันธุ์พืชเขียวขจี อนาคตแห่งโลกสีเขียวนะคะ ซึ่งการได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดงานระดับโลกครั้งนี้ ก็จะช่วยยกระดับจังหวัดนครราชสีมา ให้เป็นศูนย์กลางด้วยนวัตกรรมและความยั่งยืนในอุตสาหกรรมของพืชสวนโลกนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ค่ะก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานโคราชเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบเก้า จำนวน สองจุดหก ถึง สี่ ล้านคนทีเดียวค่ะ โดยจะสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจก่อให้เกิดเงินสะพัดกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท เพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จี ดี พี นะคะ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท รายได้จากการจัดเก็บภาษีอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท แล้วก็การสร้างงานอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสาม อัตราด้วยกันค่ะ